สวัสดีครับ ผมเดี่ยวสุริยนต์อรุณวัฒนกูลครับ ก่อนใช้ CPAP ปวดหัวทุกวันครับ ตื่นมาง่วงนอนตลอดทั้งวันเลยฮะหาวทั้งวันจริงๆ แล้วก็ไม่กระปรี้กระเปร่าครับ หน้าตาไม่สดชื่น แสดงออกทางแววตาได้เลยนะครับ เวลาจะทำงานก็รู้สึกว่า พลังมันลดลง ดันพลังได้ไม่เต็มที่ ออกกำลังกายก็ พลังแล้วก็แรงดูน้อยกว่าเดิม นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก่อนที่จะใช้เครื่อง CPAP หลังใช้เครื่อง CPAP นะครับ ซึ่งผมใช้มาประมาณ 1 เดือนสิ่งที่เห็นได้ชัดๆเลยคือ ผมปวดหัวน้อยลงมากๆนะครับ เพราะว่าปกติจะปวดหัวค่อนข้างบ่อยเวลาตื่นนอน ปวดหัวน้อยลงมากๆ อาการหาวลดลงนะครับ แล้วก็ กระปรี้กระเปร่ามากขึ้นมันสดชื่นนะครับ ออกกำลังกายได้แน่นกว่าเดิมนะครับ เหมือนกลับไปตอนเรา 25 เลย <laughs> นะครับ การทำงานก็ดีกว่าเดิม สดใสสดชื่นกว่าเดิมมากๆ ชอบมากเลยครับ เครื่อง CPAP ที่ผมเลือกใช้นะครับเป็นของ ResMed นะครับ มาในรุ่น AirSense 10 Auto Set นะครับ ดีมากตั้งแต่เห็นแล้วนะครับ นั่นคือสีสันสวยงามตามที่ผมชอบ แล้วก็ดีไซน์เก๋ แล้วก็ทันสมัยมากๆ รวมถึงการใช้งานและฟังก์ชันที่สุดยอดเลยครับ การใช้งานในอุปกรณ์ต่างๆ ต่อง่ายมากๆนะครับ ต่อแป๊บเดียวก็พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ บางระบบเป็น auto ให้เราได้ด้วย เราไม่ต้องเซตไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ฟังก์ชันมีเยอะนะครับที่เป็นประโยชน์กับเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนนะครับ ดูได้เลยตั้งแต่รายวันเป็นสัปดาห์นะครับ แล้วก็เป็นเดือน ส่วนการควบคุมนั้นเพียงแค่หมุน เลือกฟังก์ชันและกดโอเคเท่านั้นเองครับ คุณก็ใช้เครื่องนี้ได้อย่างสบายๆแล้วนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดรวมอยู่ในกระเป๋านะครับ ดูดีมาก เหมาะกับการเดินทางพกพาไปไหนสะดวกมากมายนะครับ และที่สำคัญเลยคือบริษัทที่ดูแลและก็เซลล์ที่ดูแลน่ารักมากๆครับครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการนอนหลับนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลยนะครับทำให้มาเจอเจ้า CPAP เนี่ยแหละนะฮะการนอนหลับเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับเหมือนเป็นขุมทรัพย์และเป็นพลังหลักของร่างกายเราเลย อยากให้ทุกคนดูแลการนอนของคุณให้ดีนะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตและการทำงานของคุณแล้วแหละครับขอให้โชคดีมีความสุขสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะครับสวัสดีครับ